อะไร ฮะดื้อ ดื้อขอกินเก่งด้วยอะ ขอกินอะไรอีกอะ ขอกินทุกวันเลย กินข้าวอิ่มแล้ว พอแล้วลูก ท้องป่องแล้วอะ รู้เปล่าไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ท้องป่องแล้ว ไหนอยู่ไหนหนมอะไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหนหนมหนูอะ หนูขอแม่กินทุกวันเลยทำยังไงขอกินนะ ต้องทำยังไงนะคะ ไม่เอานั่งลงขอบคุณครับแม่สิ นั่งลงทำไง เอาตังไปเซเว่นเหรอ ไปซื้ออะไรเซเว่นนะเอาเปล่าตังไปเซเว่นเอาเปล่า เอาตังเปล่า เออเดี๋ยวแม่เอาตังให้ตังอยู่ไหนอะพ่อ เออเอาตังให้ลูกหน่อย ลูกจะไปเซเว่นเนี่ย เดี๋ยวแม่เอาให้ เอาแบงค์อะไรอะ อ๋อไข่ตุ๋นจะไปเซเว่นไข่ตุ๋นจะไปเซเว่นไปซื้ออะไรไปซื้ออะไรก่อนไปซื้ออะไร ไปซื้ออะไรเซเว่น ซื้ออะไร ไปซื้ออะไรเซเว่นลูก หนูจะไปซื้ออะไรเซเว่น ไปซื้อขนมเซเว่นเออเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้เอาตังค์แบงค์ร้อยเนาะ